สวัสดีครับ ผม krudanmuaythasaophayapichaidaphack ครับ
สวัสดีครับผมครูแฮมครับ
ครับวันนี้ผมครูแดนกับครูแฮมนะครับก็กลับมาพบกับ FC อีกหนึ่งครั้งนะครับพอดีช่วงนี้เข่าเริ่มดีแล้วเอ็นเข่าฉีกที่ว่าอันนี้หลายเดือน 2-3 เดือนตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของ FC ขอเข้ามาเยอะมากผมต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่มีเวลาทำคลิปให้วันนี้นะครับคลิปที่ขอเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะครับคือท่านี้นะครับ ครูแดนขอให้แนะนำท่าจระเข้ฟาดหางเข้ามาหน่อยโอ้โหท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับอันตรายต่อผู้รับด้วยนะครับแต่ผู้ฝึกนี่ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเราใช้จริงเราใช้เต็มเวลาโบราณนี้เราใช้เต็มเลยแต่ว่าเวลาฝึกเนี่ยพอเข้าคู่นี่มันยั้งยากท่านี้เพราะว่าเราต้องมีการหมุนตัวลักษณะประมาณนี้ครับครูแฮมดูนะครับ การใช้จระเข้ฟาดหางเนี่ยมันเป็นการหมุนตัวแล้ว ฟาดลักษณะประมาณนี้นะครับดูนะครับลักษณะจดมวยอย่างนี้แล้วหมุนตัวฟาด เห็นไหมครับแบบไม่ตั้งตัวนะครูแฮมอันนี้ครูแฮม save ครูแฮมจะมีทักษะในการ save และเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเวลาเราใช้จริงเนี่ย เราใช้ส้นในการกระแทกถ้าเป็นสายครูแดนที่สอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝึกใหม่ๆให้เราใช้ฝ่าเท้าก่อนเพื่อฝึกความแม่นยำครูแฮมยื่นมือขึ้นมามือซ้ายครับลักษณะต่ำก่อนวิธีการฝึกนะครับอย่างนี้หมุนฟาด เห็นไหมครับได้วงช้าๆ แปะครูแฮมสูงขึ้นเรื่อยๆโอ้สูงเลยนะสูงอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องหมุนฟาด มือ ขึ้นอีก โอ้ถึงไหมดูนะครับหมุนตัว ฟาด